สวัสดีครับก็สวัสดีท่านผู้ชมครับสู่ผู้สุขคนนะครับเนาะที่กำลังเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อยู่ก็ดีครับในช่อง เหน่งวังยาวนะครับเนาะ ครับในคลิปนี้ครับกะมาด่วนๆนะครับเนาะในคลิปนี้ครับว่าสินำเสนอแนวทางครับที่ว่าเขาเคยซานะครับเนาะ มีผู้ใดเคยได้ยินหรือเปล่าครับที่ว่าสลับแนวทางเลขซองแดงซองลับซองแดงครับซองลับซองแดงนะครับเนาะสมัยตะกี้อยู่แถวบ้านแอดนี่ครับกะเขาว่าเลขซองแดงซองลับนี่เลขวงในนี่ ถือว่า แม่น ให้เด่นให้ ให้ถึกนะครับเนาะ วันนี้ครับไม่ได้มากครับสำหรับเลขหวยซองแดงครับ ให้ถูกมากนี่ครับสามงวดแล้วครับเนาะสามงวดสามงวดติดครับสามงวดติดครับ งวดนี้งวดที่สี่ครับจะเข่าหรือเปล่านะครับเนาะก็เลยว่าเสียมานำฝากพี่ฝากน้องมานำเสนอทำช่องเมืองครับมีผู้ใดมักถึกตาตรงใจหรือเปล่าครับ ครับเพื่อว่าเป็นการเสียเวลานะครับเนาะเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งแนวทางนำกันเลยครับ ครับก่อนอื่นต้องขอบอกท่านผู้ชมเลยครับเด้อสุขผู้สุขคนครับผู้ใดที่เขามารับชมรับฟังคลิปนี้อยู่ก็ดีครับในช่องในวังเจ้าครับในทางช่องก็เป็นแชร์สื่อกลางนำเสนอเนาะครับเนาะสื่อกลางนำเสนอแนวทางเลขรัฐบาลไทยเท่านั้นเนาะครับเนาะบ่สนับสนุนท่านผู้ชมครับเล่นการพนันในสิ้นครับ สนับสนุนให้ท่านผู้ชมครับ ซื้อขายฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นเนาะครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ นี่ครับสำหรับแนวทางนะครับเนาะแนวทางเฮาแต่แต่สีตีครับ เลขซองแดงนะครับเนาะเลขซองแดงแต่ประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ครับ สามตัวบนมันให้ หนึ่งหกเก้าครับ ล่างให้ ศูนย์สองครับเข้าไปที่ หนึ่งหกเก้าเลขออกหนึ่งเก้าหกนะครับเนาะกับศูนย์สองครับ ถือว่าเข่าเนาะครับเนาะ งวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ มันให้มา แปดเจ็ดศูนย์ครับกับเก้าสองครับ แปดเจ็ดศูนย์กับเก้าสองครับเลขออกไปที่ เจ็ดศูนย์ครับ เลขออกกี่เจ็ดศูนย์ ล่างออกเก้าสองนะครับเนาะก็ถือครับ ส่วน งวดวันที่ หนึ่งกรกฎาคมครับหนึ่งกรกฎาคม เป็นไหมาครับนี่ครับหนึ่งกรกฎาคมไหมาที่ศูนย์หนึ่งเจ็ดครับ บนศูนย์หนึ่งเจ็ด เลขออกไปที่หนึ่งเจ็ดครับพี่น้องครับหนึ่งเจ็ดนะครับเนาะเลขออกไปที่หนึ่งเจ็ดครับ หนึ่งเจ็ด สองตัวล่างให้แปดเจ็ดแปดห้าครับแต่ว่าถือไปที่หนึ่งเจ็ดนะครับเนาะ สำหรับสีตีงวดที่แล้วครับ ก็สงสัยนะครับแล้วพี่น้องครับสงสัยสงสัยว่าคือสิแม่นนะครับเนาะสองงวดที่แล้วงวดก่อนมาครับถึงทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะเลขหางเดียวครับ เลขหางเดียวเฮาก็ชมเป็น แนวทางมันก็ได้นะครับเนาะแต่มากระจังจัดขากระพานมายังครับนี่ครับไปเบิ่งสถิติแนวทางกันครับ ไปดูสถิติแนวทางกันครับนี่เพิ่นให้มาครับ ให้มา สำหรับเลขลับเลขซองแดงครับ เพิ่นให้มาเลข สามตัวบนครับเพิ่นให้มา เก้าห้าสามกับห้าสามครับ ส่วนสองตัวล่างครับให้หกห้ากับเจ็ดห้าพี่น้องครับ ให้หกห้าเจ็ดห้านะครับเนาะ บน สองตัวเน้นไปที่ห้าสามครับ ล่างเน้นไปที่หกห้าเจ็ดห้าครับ เน้นที่หกห้าและเจ็ดห้านะครับเนาะสำหรับแนวทางครับ นี่ครับสำหรับหวยซองแดงนะครับเนาะหวยซองแดงเอามานำฝากพี่ฝากน้องท่านผู้ชมสู่ผู้สุขคนครับเนาะมาแบบด่วนๆนะครับเนาะท่านผู้ชมครับพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ เพราะว่า เพราะว่าหวยซองแดงนี่เพิ่นก็ มันก็ คำว่าเขาเขาเจ้าให้เขามากกับแม่นอยู่ครับให้เขามาสถิติเก่ามันเขา สถิติเก่าเขาหรือว่าเขา พิมพ์ขึ้นมาเองก็ได้ครับสถิติเก่านี่คือพิมพ์ขึ้นมาก็ได้นะครับเนาะพิมพ์ขึ้นมาเองก็ได้ครับว่าเป็นเลขลับกันเฮาเบิ่งเป็นแนวทางอะไรก็ได้ครับถ้าชื่นชอบก็จ้างจัดเนาะครับเนาะถ้าบ่ชื่นชอบว่าเป็นหยังครับเบิ่งเป็นแนวทางไว้ครับเบิ่งเป็นสถิติไว้ครับถ้างวดหน้าเป็นเขาแท้ก็งวด งวดนี้เขาแท้งวดหน้าเฮาจังตามก็ได้เนาะครับเนาะวันนี้เบิ่งเป็นแนวทางเบิ่งซื่อครับเพราะว่าสถิติเก่านี่ผู้ใดพิมพ์ขึ้นมาก็ได้ครับพ่อแม่น้องครับแอดก็ว่าเห็นคือไข่เขาสามงวดซ้อนเลขหน่อยหาง ก็เลยมาฝากท่านผู้ชมครับมาฝากท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังเบิ่งครับ สำหรับแนวทางนี้เนาะครับเนาะ ครับสำหรับเลขหวยซองแดงนะครับเนาะท่านผู้ชมครับพิจารณาเบิ่งครับ เพราะว่าแอดก็ให้ขั้นตอบข้างในกันนะครับว่าเลขเป็นให้แม่นแท้หรือว่าแท้นะครับเนาะเพราะว่าแอดก็เอามานำเสนอแค่ งวดแรกกันครับงวดแรกครับเอามาฝากครับมาฝากท่านผู้ชมครับได้รับชมรับฟังเบิ่งครับ แอดก็สิเบิ่งครับเบิ่งพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะพิจารณาเบิ่งไปนำกันนะครับ ถ้าวันนี้เขางวดหน้าก็จังตามนะครับเนาะวันนี้เอามานำฝากท่านผู้ชมครับเป็นแนวทางนะครับเนาะเป็นแนวทาง อีกแนวทางหนึ่งครับอีกแนวทางหนึ่งอยากนำเสนอให้ท่านผู้ชมครับ เป็นคนเข้าเจ้าได้มาครับเลขสายด่วนครับเลขสายด่วนงวดที่แล้วเขาเจ้าให้มาสี่หนึ่งเจ็ดอยู่บ้าน อยู่บ้านแอดเองนะครับอยู่บ้านแอดเขาเจ้าถือครับ สี่หนึ่งเจ็ดครับงวดที่แล้วครับสี่หนึ่งเจ็ดตรงๆครับ ตรงๆครับเขาเจ้าให้มาครับสายด่วนนะครับเนาะสายด่วน สายด่วน วงในเขาเจ้าให้มางวดที่แล้วเขาเจ้าให้มา สี่หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งแปดสองหางพี่น้องครับสี่หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งแปด งวดนี้เขาเจ้าได้มาแล้วครับ เขาเลยจะมาฝากท่านผู้ชมครับ จุดเดิมเจ้าเดิมนะครับเด้อก็เลยฝากท่านผู้ชมครับ เพราะว่า เพราะว่าเขาเจ้าถูกหลายคนในหมู่บ้านครับเขาเจ้าได้มาจุบองได้แอดกับบ่ฮู้กันครับแอดกับไปได้มาจากเขาเจ้าครับ วงในกันครับสายด่วนวงในครับ ก็เลยมาฝากท่านผู้ชมเบิ่งครับงวดนี้สิเข้าบ่งวดก่อนเขาเจ้าว่าเข้าครับ งวด มันเป็นงวดเข้าคล้ายๆว่างวดเข้าบ้างลดบ้างเข้าบ้างลดบ้างนะครับเนาะสำหรับวงในตัวนี้เขาเจ้าครับแต่เข้าเข้าสามตัวสองตัวเข้าครับ นี่เขาเจ้าให้มากครับ เขาเจ้าให้มากงวดที่แล้ว สี่หนึ่งเจ็ด สี่หนึ่งแปด งวดนี้วันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าพอไหนมา ห้าเจ็ดศูนย์ ห้าเจ็ดหนึ่ง สองตัวแล้วพี่น้องครับสองตัวแค่นั้นครับ ห้าเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดหนึ่งครับท่านผู้ชมครับพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อนี่ครับสำหรับแนวทางครับมาฝากท่านผู้ชมในมื้อนี้นะครับเนาะ ทุกคนครับมีโชคมีลาภวันที่ สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าสุภูคนครับสำหรับแนวทางถูกเลขถูกตัวเนาะครับเนาะถูกเสี้ยนถูกวงในถูก จุดที่อาจารย์ที่ให้มาครับชื่นชอบท่านผู้ชมชื่นชอบในแนวทางของใครครับ กะ ติดอยากติดตามใครกะติดตามถ้าวันขั้นเสียว่าแนวทางผู้ใดเขากะแคปหน้าจอไว้เบิ่งพิจารณา รอเบิ่งว่า ผลงานผู้ใดเลขผู้ใดสิเข้าวินเนาะครับเนาะเพราะว่าเลขก็ต้อง ขึ้นอยู่กับดวงวาสนาเฮาบางคนมีโชคมีลาภก็แล้วแต่ดวงวาสนาเฮาเนาะครับเนาะ ทุกคนครับ โชคดีโชคหมานสุขผู้คนครับในคลิปนี้กะฝากไว้สำหรับนี้เนาะครับเนาะ ในคลิปหน้าการล่อหลังห้อยออกน้ำกันครับคลิปนี้ฝากไว้นี่ครับขอสวัสดีครับ